แหวนนี้นะครับเป็นวงกลมเชื่อมสนิทไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับเป็นธาตุอันบริสุทธิ์และถาวรนะครับเป็นหมายสำคัญของชีวิตสมรสนะครับที่จะบริสุทธิ์และยั่งยืนซึ่งคู่บ่าวสาวนะครับจะให้กันและกันเป็นเครื่องเตือนใจนะครับ เป็นเครื่องหมายแห่งการสมรสที่เป็นตราประทับดวงใจของท่านทั้งสองตลอดกาลนานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นนิจนิรันดร์นะครับ
เทียบพระเจ้าในฟ้าสวรรค์ มนุษย์เป็นผู้ใด ที่พระองค์ต้องสนใจตัวข้า แต่พระองค์ไม่เคยทอดทิ้ง และทรงอยู่ไม่ไกล ข้าไม่มีผู้ใดนอกจากพระองค์ เมื่อข้าต้องเดินในทางมืดมิด พระองค์สถิตและนำชีวิตให้ผ่านไป ไม่ใช่ความดีที่ข้าเคยทำแต่เป็นความงามในรักพระองค์ ที่ทรงให้ข้าเข้ามาในทางพระองค์ ไม่ใช่ความดีที่ข้าต้องทำแต่ข้าจะดำเนินตามพระองค์ ผู้ทรงเป็นความสมบูรณ์ของตัวข้า
พิธีสมรสนี้พระเจ้าเป็นผู้ริเริ่มให้มนุษย์ก่อนที่มนุษย์คู่แรกจะทำบาปนะครับโดยมีวัตถุประสงค์สามประการก็คือเป็นพิธีที่พระเจ้าทรงตั้งไว้เพื่อให้มีบุตรธิดาได้ถูกถือกำเนิดด้วยการอบรมสั่งสอนและเตือนสติด้วยวิธีการขององค์พระผู้เป็นเจ้าครับเป็นวิธีที่พระเจ้าทรงตั้งไว้เพื่อสัญชาตญาณแห่งความรักใคร่ของมนุษย์จะถูกรักษาไว้ในทางบริสุทธิ์และยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ข้อที่สามนะครับเป็นวิธีที่พระเจ้าตั้งไว้เพื่อให้คู่สมรสเป็นคู่อุปถัมภ์ช่วยเหลือหนุนน้ำใจกันต่อกันเมื่อชายหญิงคุณคาร่าและโทมัสนะครับได้เลือกทั้งคู่เป็นคู่ครองของตนนะครับอันเป็นจุดจบของอัศจรรย์แห่งความรักและถึงวาระที่ทั้งสองยินดีและเต็มใจที่จะประกาศความรักอันบริสุทธิ์ของตนอย่างเปิดเผยในวันนี้นะครับ
I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing What it was, I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine.
ข้าพเจ้านายวรลินทร์ ลาดแดง ขอรับนางสาวกมลมาศ ภูผิวนาค
นายวรรินทร์ ลาดแดง เป็นสามีของข้าพเจ้า
ด้วยความเต็มใจ
ด้วยความเต็มใจ
และสัญญาว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะรัก และทนุถนอมที่รัก
จะรักและทนุถนอม
ทอมมี่
ทอมมี่ จะรักและทนุถนอมทอมมี่
จะรักใคร่ผูกพัน
จะรักใคร่ผูกพัน
กับที่รัก
กับที่รัก
อย่างสุดใจ
อย่างสุดใจ
ไม่ว่าจะสุขสบาย
หรือไม่ว่าหรืออย่างไรก็ตาม
หรืออย่างไรก็ตาม
ขอสัญญาเช่นนี้
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
เอเมน
Her home. Well, I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still
ชีริสขอบคุณที่ ทอมมี่เป็นเป็น godly man แล้วก็เป็นสุภาพบุรุษนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีการบังคับตนที่ดีมี self control ขอบคุณที่เป็นคนที่รักพระเจ้า เชื่อฟังพระเจ้า แล้วก็อธิษฐานภาษาพระวิญญาณตลอดนะคะชีริสก็ก็ก็วางใจแล้วก็ก็เชื่อใจ แล้วก็ แล้วก็ไม่กลัวที่จะเชื่อฟังคุณนะคะ ค่ะขอบขอบคุณนะคะ My godly man. Thank you.
ครับ
Dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this, darling. You look perfect tonight.
Listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
เราจะเดินไปด้วยกันต่อจากนี้ เราจะอยู่เคียงข้างกัน จะบอกเธอทุกวัน ฉันรักเธอ ฉันจะบอกเธอทุกวัน Cherish, I love you.